แต่ความทุกข์นะครับความเศร้าหมองนะครับ
สวัสดีครับกับผม
นะครับ
แว่นปากคลอง on YouTube Channel นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผมก็จะพาทุกท่านมาย้อนวันวานนะครับ ไปเที่ยวงานวัดกันดีกว่า วันนี้ผมอยู่ที่วัดเลียบนะครับ เชิงสะพานพุทธนั่นเองตรง ปากคลองตลาดนะครับ หรือว่าวัดราชบูรณะนั่นเองนะครับ
ภาวนา เพื่อ อะไรนะเพื่อเป็นเครื่อง
ประชาชนก็ หลั่งไหลกันมาทำบุญนะครับ หรือว่ามาเที่ยวงานวัดกันนะครับ ในกรุงเทพมหานครของเรานี้ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับพรุ่งนี้ก็มีอีกหนึ่งวัน
นี้ก็ถือว่า ที่เราเนี่ยทำบุญเพื่อ
ผู้คนเริ่มหลั่งไหลกันมาแล้วนะครับ เริ่มบรรยากาศคึกคักมาก ก็งานวัดกับร้านค้าขายของก็เป็นของคู่กันนะครับ มีงานวัดที่ไหนย่อมมีร้านขายของที่นั่น ถือเป็นสีสันอย่างหนึ่งเลย ไปในวัดกันเลยนะครับ
นะครับ
อันนี้เรามาเดินชมบรรยากาศรอบรั้วริมถนนรอบวัด ฝั่งนี้ก็มี พวกสร้อยเครื่องประดับจำหน่ายนะครับ
ช่วยส่งเสริมเป็นบุญนะครับเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะครับเป็นช่องทางนะครับจะพาเรานะครับให้ได้พ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย บุญในแต่ละครั้งนะครับบุคคลที่
ก็เข้ามาในวัดแล้วนะครับบรรยากาศก็เหมือนกับงานวัดทั่วไปครับมีของ
จะทำ บุคคลที่จะให้ก็ดีนะครับวัตถุทาน
อ่ามาจำหน่ายร้านค้ามาจำหน่ายสินค้ามากมายเนี่ย
ที่จะให้ก็ดีนะครับก่อนให้ก็ดีขณะให้ก็ดีและเมื่อให้สำเร็จแล้วก็ดีนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกของกินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ของทางวัดเลียบ
เราต้องมี
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน
เจตนา ย่อมจะเกิดนะครับดอกออกผลนะครับเป็นความสุข
ส่วนที่เห็นนี่ก็คือเจดีย์นะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะครับซึ่ง
ความเจริญให้แก่เรานะครับให้กับ
เป็นสิ่งปลูกสร้าง
นะครับทั้งทาง
แห่งเดียวที่รอดพ้นจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
โลกนะครับและทางธรรมนะครับทั้งโลกนี้และโลกหน้านะครับอย่างแน่
ไม่โดนระเบิดไปพร้อมกับ
นะครับ
ถาวรวัตถุต่างๆของวัดเลียบนะครับ
นี่ก็คือ ทุกดอกกุศลนะครับที่เรา
อันนี้ก็ร้านค้าขายอาหารต่างๆนะครับมากมายหลายร้าน
นะครับได้ทำไปนั่นเองนะครับก็ ทางวัดราชบูรณะของเรานะครับก็ได้จัดนะครับให้มีการทำบุญนะครับในทุกๆปีนะครับแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเรามาเที่ยวงานวัดกันนะครับวันลอยกระทงของทางวัดเลียบ
เป็นงานเทศกาลประจำปีของ ทางวัดราชบูรณะแห่งนี้ราชนั่นเองนะครับสามารถทำบุญได้ตามจิตตามกำลัง
ส่วนนี้ก็จะมี ซุ้มให้ทำบุญนะครับเป็นของทางวัด
เมื่อนำดอกไม้ธูปเทียนไปแล้วนะครับ
ติดต้นต้นเงินต้นทองนะครับแล้วก็มี
ก็ขึ้นไปที่ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับก็
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อเข้าไป
จุดนะครับดอกไม้นะครับ
กราบพระในโบสถ์กันนะครับเดี๋ยวเราก็
จุดนะครับ ธูปนะเทียนนะครับที่ด้านหน้านะครับ
จะเข้าไปกราบพระกันนะครับ เรามาชมบรรยากาศกัน ด้านล่างกันก่อน
จุดนะครับธูปเทียนที่ด้านหน้าพระอุโบสถ นะครับ ไหว้นะครับบูชาที่ด้านหน้าพระอุโบสถก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ
โฆษก ประจำวัดนะครับกำลัง
โดยนะครับ
เชิญชวนญาติโยมขึ้นมาทำบุญกันนะครับ
ปักธูปนะครับและเทียนไว้ที่ด้านหน้าพระไม้และแผ่นทองเข้าไปภายในอุโบสถนะครับคุณโยมก็
ซุ้มนี้ก็เป็น ซุ้มเกี่ยวกับ ตักบาตรพระประจำวันเกิดนะครับ
นะครับทำการนะครับ
ซึ่งทุกวัดก็ต้องมีเหมือนกันหมด
นะครับ พระพุทธมหาราชนะครับองค์พระประธานนะครับประจำพระอุโบสถของเราได้นะครับเมื่อบูชานะครับตั้ง อธิษฐานที่ท้องนะครับขององค์พระนะครับ นะครับ ถ้าปรารถนาจะให้มีนะครับแขนนะครับขาขององค์พระนั่นเองนะครับ นะส่วนถ้าปรารถนาจะ อธิสงส์ของการ
ส่วนนี้ก็เป็น
ปิดทองพระนะครับ
ศาลานะครับเป็นประดิษฐานพระพุทธรูป
เมื่อโตในภพหน้านะครับ
ก็สามารถเข้าไปกราบได้นะครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลของเรา
ก็ จะมีผิวพรรณผ่องใส
ในวันลอยกระทงกันนะครับ
นะครับ มี หน้าเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ทั้งหมดนะครับ นะความขอบคุณครับทุกคนนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นศาลาให้ทำถวายสังฆทานกันนะครับ
ทางผู้มงคลด้วยมีนะสุขานะครับให้โยมนะ
เชิญเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับมาร่วม
เข้าไป ส่วนทางด้านของกองการนะครับก็
กราบพระกันนะครับที่พระประธานของโบสถ์ในวัดเลียบนะครับ
มีนะครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกราบพระกันเลยครับผม
สังฆทานมหากุศลนะให้คุณโยมเนี่ยเสริมสร้างบุญสร้างกุศลนะต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็นะ
แล้วก็เข้ามาภายในโบสถ์แล้วนะครับก็ผมก็ได้กราบพระประธานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่า ผมก็ได้กราบพระประธานแล้วก็รดน้ำมนต์ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลอ่าเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเดินดูข้างล่างหาของทานกันดีกว่าเราได้ทำบุญกันแล้วอิ่มอกแล้วทีนี้เราก็อิ่มใจแล้วเราก็มาอิ่มท้องกันเลยครับ ส่วนเจ้านี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับอ่าเจ้าเก่าเจ้าประจำ อ่าคนเยอะมากเลยครับท่าทางจะอร่อย ขนมจีนจากอยุธยาก็มาอีกหนึ่งเจ้าครับ มาทานกันได้ อันนี้ก็เป็นขนมไทยชนิดหนึ่งนะครับไข่นกกระทาทอด ทำจากเผือกหรือมันนี่แหละครับแล้วก็
เอานี่กล้วยแบบนิ่มๆอ่ะยี่สิบบาท
อันนี้เคยเคยทานบ้างครับโป้งเหน่งนะครับ อ่าก็มีมาให้รับประทานกันนะครับของอาหารไทยแบบบ้านๆของเรานะถั่วต้มกล้วยแขกก็มีจำหน่าย อ่าโป้งเหน่งอันเท่าไหร่ครับผม อ๋อสองอัน อ่าเดี๋ยวเราซื้อไปสองอันนะครับไปทานกัน อันนี้ข้าวโพดปิ้งนะครับอ่าเราก็มีให้ทานกัน
เป็นงานวัดด้วยมันจะไม่ค่อยได้ยิน
อ่าของเหน่งนะครับ อ่าขนมของไทยนะโบราณเอ่อใครเคยทานบ้างนะครับยกมือขึ้นอ่าเดี๋ยวนี้หาทานก็ยากขึ้นนะครับ จะมีขายก็ส่วนใหญ่ก็จะพวกเกี่ยวกับงานวัดต่างๆ ก็ เจดีย์ของเราก็ฉายแสงเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลาสวยงามครับ ซึ่งเป็นเจดีย์เดียวที่รอดพ้นจากช่วงสงครามโลกนะฮะไม่โดนทำลายไปจากการทิ้งระเบิด เพราะอยู่ในเขตของอายุทธศาสตร์ในการทิ้งระเบิดของฝ่ายข้าศึกนะครับ อันนี้ทอดมันร้อนๆเนี่ยทอดกันใหม่ๆเลย ก็ปืนอัดลมนะครับซ้อมมือกันได้งานวัดต้องมีทุกที่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะครับร้านนี้ก็รับโครงการของรัฐนะครับคนละครึ่งก็มาใช้กันได้ที่ร้านนี้นะครับที่วัดเลียบ
ยิ่งขึ้นไปเนี่ยมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรม แต่ทางวัดราชบูรณะได้จัดงานประจำปีในช่วงเทศกาลลอยกระทงเป็นประเพณีที่สำคัญ ประเพณีหนึ่งให้ศาสนิกชนชาวไทยทุกคนเนี่ยได้มาร่วมกันทำบุญกุศลบำเพ็ญคุณงามความดีตักบาตรพระประจำวันเสริมสร้างดวง สาธุชนทั้งหลายได้ทำบุญกุศลกัน แต่การทำบุญ นะผ้าป่า รอยเคราะห์รอยโศกรอยโรครอยไฟรอยเสนียดจัญไรรอยสิ่งที่ไม่ดีเราจะทำยังไงดี
ก็ ในงานวัดเลียบแห่งนี้นะครับก็ สามารถเปิดให้ขึ้นไปกราบพระพุทธปรางนะครับบนพระปรางได้ของวัดเลียบนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบ
การ ทำผ้าป่ารอยเคราะห์รอยโศกรอยโรครอยภัยจะให้ได้ผลดียิ่งขึ้นเราก็
อ่าพระพุทธปรางกันนะครับซึ่ง นี่เป็นการขึ้นอ่าครั้งแรกเลยนะครับ
ทำบุญตามกำลังศรัทธามีไม้เนี่ยให้อยู่ก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปกันเลย อ่าพระพุทธปรางครับวัดราชบูรณะ
ภาวนาทำจิตใจให้เราของเราให้สงบได้อย่างหนึ่ง อันนั้น
กับทางขึ้นนะครับเหมือนกับเราได้ขึ้นสวรรค์
ทุกโศกโรคภัยเสนียดจัญไรอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็จะหมดไปนี่ก็เป็นที่มาของ
อ่าเดินขึ้นสวรรค์กันเลยทีเดียว
ผ้าป่าลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยตัวเรา
อ่า
ไม่มาอยู่
ทางก็จะชันหน่อยนะครับ
ในตัวเราอยู่ในจิตใจของเรา
ไม่เป็นไร เพื่อ
จิตใจของเราก็จะใสสะอาด
เพื่อชันยูทูบกันแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
กับจิตใจที่เราตั้งจิตอธิษฐานทำบุญก่อนจะทำก็มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ทำแล้วก็มีความสุขหลังจากทำไปแล้วระลึกถึง คุณงามความดีแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง
ก็เป็นการขึ้นมาครั้งแรกนะครับกับพระปราง
ได้ทำความดีไว้ ทำสิ่งที่เป็นสาระแก่ชีวิตเราอันเนี้ยสิ่งเสนียดจัญไรก็จะหมดหายไปนี่เป็นการทำผ้าป่าลอยเคราะห์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยลอยเสนียดจัญไรลอยสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรา
อ่าองค์นี้นะครับ อ่าเราก็ขึ้นมาอ่าบน อ่าชั้นของ พระปรางกันแล้วนะครับ
และวิธีทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทองทำยังไง
อ่า ปิดไฟก็พอดีเลยไม่เป็นไรครับเรามาเดินกันก่อน
ทำยังไงก็คือให้ญาติโยมรับดอกไม้ธูปเทียนทอง
อ่าไฟขัดข้องนิดหน่อยนะครับอ่า
ไปคนละชุดละชุดแล้วก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาเดินไปด้านหน้าที่พระอุโบสถ กุศลการดอกไม้ธูปเทียนทอง และวิธีทำบุญตักบาตรพระประจำวันเราจะทำยังไง
ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็
ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตั้งจิตอธิษฐานเราเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับก็ทิ้งบรรยากาศของงานวัดนะครับกับ
วันไหนเราก็
ชิงช้าสวรรค์
ดู ดูกำลังวันแต่ละวันละวันแล้วก็
ก็พบกันใหม่คลิปหน้าก็สวัสดีครับ
ปรึกษากับ สามเณรหรือคนที่ดูแลเนี่ยปรึกษาถามดูว่าทำยังไงยังไงก็ตั้งจิตอธิษฐานทำบุญกุศลตามกำลังศรัทธาของญาติโยม และวิธีการทำบุญถวายสังฆทานทำยังไง